เหลือบล็อกอีกสิบบล็อกนะครับผมน่าจะถึงตรงนี้พอดีมั้งหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า อ่า <laughs> เลนเราควรจะเป็นเลนนี้สิทำไมมันเหลื่อมมาทั้งเส้นเลยอ่า <laughs> ทำไม notto งานหยาบขนาดนี้อ่า สวัสดีครับทุกคนกลับมาเจอกับพี่น็อตอีกแล้วนะครับวันนี้เรากลับมาอยู่กันใน Colony Survival นะครับผมใน part ที่สองนะครับผมต้องขอบคุณ feedback นะครับจากคลิปหนึ่งที่ทำให้รู้ว่าเกมนี้นั้นคนน่าจะชอบกันยาวๆนะครับผมสังเกตเห็นว่า เอ้าต้นไม้หายอ๋อพี่แกนะครับผมทำการตัดต้นไม้ออกไปนะครับผมแล้วก็ทำการน่าอะไรครับกำลังเก็บหรือว่ากำลังปลูกเหมือนจะตัดต้นไม้ใหญ่ออกไปนะครับผมแล้วก็ต้นไม้เล็กมาปลูกแทนเข้าใจแล้วครับผมทีแรกนะครับผมที่แล้วเราด่ากันไปว่าพี่แกจะเหลือที่ไว้ให้เตี่ยใครจอดรถเบนซ์ใช่ไหมครับสรุปนะครับเห็นไหมถ้าเกิดต้นไม้มันโตขึ้นมาเต็มที่นะครับมันจะได้พื้นที่นะครับผมประมาณเก้าบล็อกโดยเฉลี่ยนะครับผมมันชนกันพอดีเลยโทษทีที่เราด่านายนะครับไอ้แป๊ด ปืนป๊อตแป๊ดนะครับสักคนหนึ่งครับอยู่ในนี้แหละอยู่ที่ว่าคลิปนี้ควรจะเพิ่มเติมอะไรดีไหมจริงๆแล้วอยากสร้างอาณาจักรให้มันใหญ่กว่านี้หน่อยแต่อยู่ที่ว่าใหญ่กว่านี้เพื่ออะไรเพราะว่าประชากรเราก็มีแค่สี่คนควรเพิ่มกว่านี้ไปไหมเพิ่มกว่านี้ไปก็ไม่ไหวครับเพราะอาหารเราก็มีนิดนึงนะครับผมปัจจุบันนะครับ food ไม่อยู่หนึ่งสามเจ็ดนะครับผมซึ่งประชากรนะครับกินวันละยี่สิบอืมถ้าเกิดเราเพิ่มประชากรขึ้นเป็นหกคนจะดีไหมนะอยู่ที่ว่าถ้าอย่างนั้นนะครับผมเป้าหมายหลักๆของคลิปนี้นะครับผมคือการก่อสร้างอาณาจักรหรือว่าปราสาทของเรานะครับผมให้พอเป็นรูปเป็นร่างหน่อยละกันไม่ต้องคิดอะไรมากครับผมไม่ต้องศึกษาอะไรเยอะครับกด เอฟ หนึ่ง ขึ้นมาละเราจะลอกแบบเนี้ย เราจะเอาแบบนี้แหละอย่าใช้คำว่าลอกสิพูดผิดนะครับผมต้องใช้เป็นคำว่าศึกษาแล้วเอามาต่อยอด <laughs> สำนวนประเทศไทยนะครับผมก่อกำแพงขึ้นนะครับจำนวนสองบล็อกนะครับผมตีกรอบขึ้นมาเรื่อยๆนะครับผมแล้วเราก็ค่อยเอาบล็อกที่เราสร้างไว้นะครับผมเนี่ยตรงเนี้ยก็ตีกรอบขึ้นมานะครับผมให้คล้ายกับกำแพงตรงนี้ขึ้นมานะครับผมจะได้พอเหมือนภาพที่เราเอามาทำปกหน่อยไปโดของเกมเข้ามานะครับผมเดี๋ยวคนบอกว่าภาพยังสวยข้างในไม่มีอันนี้เลยเออใช่สิพูดถึงหลุมที่เราขุดเอาไว้นะครับผมอืมไม่ค่อยชอบที่มืดๆรู้สึกว่าสามารถที่จะสั่งในส่วนของ miner ได้นะครับผมนี่ไงเอ่ออยู่ที่ว่าเกิดเราให้ miner คนใดคนหนึ่งมาทำงานได้ไหมอ๋อประชากรน่าจะไม่พอนะครับเลยจ่ายงาน miner ไม่ได้อยู่ที่ว่าตอนนี้นั้นควรจะอะไรก่อนดีข้าวนะครับผม wheat นะครับโตเต็มที่กำลังที่จะเอา wheat นะครับผมมาอบเป็นขนมปังปัจจุบันนี้ขนมปังมีทั้งสิ้นสี่สิบเก้าชิ้นนะครับหนึ่งชิ้นมีอาหารจำนวนสามหน่วยมีเม็ด wheat จำนวน สี่ถึงห้า นะครับกำลังเติมขึ้นเรื่อยๆถ้าอย่างนั้นทำยังไงก่อนดีทำยังไงก่อนดีขอเพิ่มประชากรอีกจำนวนอย่างละสองได้ไหมครับหนึ่งอันเอาไปลงที่ wheat หรือว่าลงที่ flax อีกหนึ่งอันนะครับลงที่ gardener นะครับผมอย่างนี้ดีกว่าปัญหาเดิมครับอยู่ที่ว่าแล้วจะวางเตียงไงให้มันพอกันอืมไม่ต้องคิดมากนะครับผมเตียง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 ต้องการ straw เพิ่ม straw หาจากไหนอะครับผมเนี่ย straw ห้าสิบเจ็ดเนี่ยขอลองลากนิดนึงนะครับผมเอา straw ไว้ตรงนี้นะครับครับเตียงจำนวนทั้งสิ้นหนึ่ง สองเอาสองก่อนนะครับสาม สี่มาแล้วก็ได้ไม่เป็นไรครับเตียงจำนวนสี่นะครับผมเอาคนประชากรเพิ่มอีกสักสี่คนพอไหมนะไว้ตรง หนึ่ง มันติดกันไปแล้วจะนอนแบบ <laughs> นอนหนุนแขนแล้วกอดกันไว้มีแต่ตัวละครชายด้วยสิโอเคครับหนึ่ง สองอันนี้ครับเพิ่มมาอย่างนี้มันจะนอนกันได้ไหม ไม่รู้นะครับผมตอนนี้เดี๋ยวเพิ่มประชากรอีกสองคนแล้วกันนะครับผมมาแย่งกินแย่งกันใช้เพิ่มจำนวนหนึ่งคนต่ออาหารห้าสิบหน่วยกดมาสองคนก็หนึ่งร้อยกินก็สามสิบอืมเอามาสองคนจะเยอะไปไหมเอามาก่อนหนึ่งคนแล้วกันครับโอเคประมาณนี้ครับนะครับหนึ่งคนนี้เดี๋ยวให้มาเขามาทำฟาร์ม wheat หรือว่าฟาร์ม flax เพิ่มดีกว่าไหมอืม flax farmer มาจาก flax seed เหรอ flax seed คืออะไรครับพี่น็อตไม่รู้นะครับผมว่า flax seed นี่หาจากไหนตอนนี้ยังไม่เห็นนะครับถ้างั้นเอาเป็นว่าทำเอ่อ wheat farmer อีกคนนึงแล้วกันครับจากแบบที่เราเห็นนะครับผมกด เอฟ หนึ่ง ขึ้นมามันทำการต่อฟาร์มกันอย่างนี้เรื่อยๆนะครับผมเราไม่ได้ก๊อปนะครับผมเราแค่รากทำต่อเนื่องนะครับผมสิบคูณสิบนะครับผมจะได้มีคนมาช่วยทำข้าวหน่อยสิบคูณสิบเย่นะครับผมอีกคนหนึ่งมาทำงานมาปลูกข้าวมาปลูกข้าวนะครับผมโอเคระหว่างนี้เดี๋ยวเอาไม้จำนวนที่มีนะครับผมอ่ามาสร้างในส่วนของกำแพงตรงนี้เพิ่มดีกว่ามั้งข้างหลังนี้นะครับผมก็ถือว่านอกตัวบ้านไปแล้วครับไม่ต้องมาใส่ใจระหว่างนี้ขอตีกรอบล้อมรอบตัวเองนิดนึงศึกษายังมีชั้นเชิงนะครับผมออกมาจากขอบตรงนี้จำนวนหนึ่งบล็อกนะครับก็จะเป็นกำแพงโอเคครับเราไม่ได้ลอกเราไม่ได้ลอก ก็เรียกว่าศึกษานะครับผมออกมาตรงนี้ครับเอาเผื่อพื้นที่กว้างหน่อยหนึ่งสองสามสี่ห้าอ่ะห้าบล็อกแล้วกันครับหนึ่งสองปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บอย่างนี้นะครับผมมาล้อมไปให้สุดเลยนะครับผมจะมีพื้นที่กว้างๆหน่อยศึกษาต่อ <laughs> ไม่ได้ลอกอืมนี่เราทำพื้นที่เผื่อไว้เยอะเกินไปไหมเนี่ยอันนี้ด้านหลังนะครับผมอย่างที่เห็นก็คือเป็นพื้นที่ตรงนี้เราก็จะต่อกำแพงนะครับกั้นมาปิดในส่วนของทางเข้าฟาร์มนะครับผมแล้วเดี๋ยวก็จะปิดตรงนี้ไปเลยแล้วก็จะเดินเข้าออกทางตรงนี้เป็นทางหลักแล้วกันครับออกจากทางนี้ทะลุกำแพงมาสองชั้นนะครับผมเพื่อมาที่ฟาร์มไม่ได้เหลือพื้นที่ไว้ช่องหนึ่งโอเคนะครับผมนี่คือแบบร่างโดยคร่าวๆนะครับของขอบพื้นที่เราต้องการทั้งหมดนะครับผมทางโน้นยืดออกไปข้างหน้านิดนึงส่วนขอบด้านข้างนะครับผมวัดมาหนึ่ง สอง สาม สี่ช่องที่ห้าวางนะครับผมนี่คือพื้นที่อาณาจักรที่เราควรจะมีในตั้งต้นนะครับถ้าไม่พอก็ก็ต่อเพิ่มนะครับผมตอนนี้ขอประมาณนี้ก่อนไม้นะครับจากร้อยกว่าๆผ่านเหลือห้าสิบเอ็ดแล้ว <laughs> คิดถูกไหมเนี่ยครับมาผ่าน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 เนี่ยและบล็อกเดียวนะครับผมซอมบี้ยังคงกระโดดเข้าได้อยู่ดี เพื่อ <laughs> ถามตัวเองในใจเราทำเพื่ออะไรนะครับผมไม่สนครับผมก็ในเมื่อเราวางไปเรียบร้อยแล้วนี่ <laughs> อย่าถามถึงเหตุผลนะครับผมในเมื่อมาถึงขนาดนี้ครับก็ต่อไม่สุดเลยแล้วกันขนาดขนาดนี้จะเป็นพื้นที่ด้านหน้านะครับที่เผื่อไว้สร้างพื้นที่ตรงนี้เพิ่มมาอีกจุดหนึ่งนะครับผมโอเค วางวางโบกเข้าไปเรื่อยๆครับฐานมาเหลือประมาณยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบนะครับผมไม้เริ่มลดลงแบบไล่หลอขึ้นเรื่อยๆนะครับผมนี่เพิ่งก่อแค่ชั้นเดียวด้วยนะเนี่ยถ้าเกิดเราก่อสองชั้นสงสัยต้องคูณสองเข้าไปอีกนะครับผมเหลือสิบห้าละ นั่น <laughs> ต้องบอกว่าเขาเรียกว่าไม่ได้หันมามองครับก่อไม่ได้กำลังเพลินเลยต่อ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 หันมาอ้าว <laughs> กูต่อมาทางนี้เพื่ออะไรเราต้องซิกไปทางนี้สิหนึ่งสองสามสี่ห้าวางปุ๊บนี่คือเลนที่เราควรจะต่อนะครับผมจากนี่มา <laughs> จะต่อยืดไปทางโน้นทำไมวะเนี่ยตกกลางคืนแล้วครับผมตอนนี้ซอมบี้เริ่มบุกแล้วนะครับผมซึ่งไม่ต้องห่วงอะไรมั้งเพราะว่ามือธนูสุดโหดของเรานะครับผมเขายืนแคมป์อยู่ตรงนี้นะครับผมชาวบ้านตอนนี้นะครับผมสามคนก็นอนแนบชิดสนิทกันแบบว่าแทบจะเป็นผัวเป็นเมียกันเรียบร้อยนะครับผม วางไงพี่แกนอนตรงนั้นเลยโอ้โอ้ซอมบี้ตัวนี้ก็จะเข้ามานะครับผมหาคันธนูคันธนูอยู่ไหนคันธนูอยู่ไหนโอเคคันธนูอยู่อันนี้นะครับผมง้างและยิงนะครับผมหนึ่งตัวล่วงไปนะครับส่วนทางโน้นก็ระหว่างกลางคืนครับก็เฝ้าแคมป์กันต่อไปง้างและยิงนะครับผมเย่ทดสอบความแม่นของตัวเองครับผมง้างสูงๆและยิงดูคือฮันโจ at your service นะครับผมนู่นๆจะโดนไหมไกลขนาดนั้นเย่ครับยิงลูกธนูเปลือง กลับมาลื้อแนวกำแพงต่อดีกว่า ตุบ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 นึกว่า อี ดี เอ็ม นะครับผมโยกหัวตามจังหวะเลยเฮ้ยมันจะเข้าบ้านละทดสอบแล้วครับผมมือธนูของเรามันจะโหดขนาดไหนเนี่ยยืนล่อละยิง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 ดิเฮ้ยโหดแท้ <laughs> นะครับผมคนเดียวน่าจะพออยู่มั้งเนี่ยปัจจุบันนี้อาหารเก้าสิบห้าครับเริ่มร่อยหรอแล้วคิดถูกไหมว่าที่เพิ่มคนมาอีกประมาณคนสองคนไอ้นั่นทำไมมันเดินเข้ามาใกล้จังหันไปยิงหันไปยิงหันไปยิงสิหอยเอ้ยแล้วมันเดินเข้ามาเรื่อยๆนะครับผมโอ้ย <laughs> ประทับใจในมือธนูสุดๆนะครับผมเลนนี้ถูกปะวะน่าจะถูกเลนนะครับผมโอเค <laughs> วางๆอยู่ต้องหันมามองข้างหลังนะครับเดี๋ยวสะดุ้งเหมือนคลิปที่แล้วอีกกำลังปลูกข้าวเพลินๆเลยหันมานี่สะดุ้ง ใช่ไหมนายทำเราปวดหัว นายทำเราดูแย่เอาว่าว ยิงว่าวครับทำให้ดูแย่ไปนิดนึงแล้วเดี๋ยวเราก็ค่อยวางนะครับส่วนของมือธนูนะครับผมไว้ข้างบนหัวนี่นะครับต่อให้สูงขึ้นมาวางสี่มุมนะครับผมซอมบี้จะได้เข้ามาข้างในยากหน่อยเหลือบล็อกอีกสิบบล็อกนะครับผมน่าจะถึงตรงนี้พอดีมั้งหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าอ่า <laughs> คนเคยเล่นเกมบล็อกบล็อกจะรู้ใช่ไหมครับว่านี่คืออะไรต่อมาสุดทางปุ๊บอะ <laughs> เลนเราควรจะเป็นเลนนี้สิทำไมมันเหลื่อมมาทั้งเส้นเลยอ่า <laughs> ทำไม notto งานหยาบขนาดนี้อ่า มาครับผมมีสองอย่างครับถ้าไม่แก้ข้างหลังก็แก้ข้างหน้านะครับผมอ่ะอ่ะมันเข้ามาลึกแล้วทำไมไม่ยิงแล้วอ๋อโอเคครับยิงเรียบร้อยแล้วส่วนตอนนี้เหมือนจะเข้าข้างหลังเข้าข้างหลังเยลไนเดสกาเบียเยลไนยิงว่าวเยลไนเดสกานะครับผมเหมือนมือมือธนูคนเดียวนะครับน่าจะไม่พอแล้วฮะเอาเป็นว่าทางนี้ไปแก้ข้างหลังนะครับที่อย่าไปลื้อข้างหน้าต่อมาอีกบล็อกหนึ่งนะครับผมหนึ่งสองสามส่วนตรงนี้ที่เหลือก็ <laughs> ก็เรียกว่าโบโบไว้ให้มันเต็มที่นะครับผมเอาเรื่องของใบไม้แห้งหรือว่าสตอนะครับมาวางวางไว้ให้มันเต็มๆนะครับผมเดี๋ยวได้ไม้มาแล้วค่อยเอามาตรงนี้แล้วกันน่ะหันหลังมาเจอมันอีกแล้วยิงนะครับผมเริ่มเช้าแล้วครับผมซอมบี้ก็เพิ่มจำนวนขึ้นกว่าคลิปแรกมากเลยครับเนี่ยปัจจุบันนี้ wheat โตขึ้นเต็มที่นะครับผมเดี๋ยวถ้าเกิดโตเต็มก็ได้อาหารขึ้นมารัวครับวันนี้เหลือเก้าสิบสองก็น่าจะพออยู่รอดได้นะพูดถึงถ้าเกิดเราขุดหลุมนะครับผมแบบสองบล็อกนี้ครับผมแล้วดักซอมบี้ให้ลงไปได้ไหมอ่ะอ่าว่าแล้วครับหนึ่งสองตกอ้าวซอมบี้หายไปหรือมันตกไปอ่ะที่เราขุดหลุมดักซอมบี้นะครับผมดูมันตกจริงหรือเปล่าอ๋อถ้าเกิดเจอพระอาทิตย์นะครับซอมบี้จะล้มหายไปเองหวายนูบ <laughs> นะครับผมโอเคครับชาวบ้านเริ่มตื่นไปทำงานแล้วนะครับผมคนนี้จะมาอบขนมปังแต่ว่า wheat ยังเก็บไม่พอนะครับผมคนนี้ก็มาปลูก wheat ต่อนะครับผมคนนั้นก็ไปตัดไม้ต่อน่าจะมีทรัพยากรไม้ใช้เรื่อยๆนะครับผมตอนนี้เราคราฟเตียงไว้หกนะครับแต่ว่าประชากรไม่แค่ห้าเองควรจะเพิ่มคนที่หกเข้ามาเลยดีไหมอ่ามีก็ดีนะครับผมมาทำเป็นพลธนูคนที่สองแล้วกันคิดถูกคิดผิดไม่รู้นะครับผมกดมาแล้วแย่ <laughs> กดมาทำไมหาคำตอบให้ตัวเองไม่ได้นะครับผมถ้าอย่างนั้นในเมื่อเราควรจะวางพลธนูอีกคนนึงนะครับไว้ตรงนี้แล้วกันมาให้พี่แกมายืนนะครับผมแคมป์อยู่ตรงนี้เกิดมีใครนะครับเข้ามาจู่โจมแคมป์ของเราพี่แกได้มายืนทำงานตรงนี้ดูซิว่าเขาจะขึ้นมาแคมป์ยังไงโดดขึ้นมาทางนี้หนึ่งครั้งเดินทางนี้สองครั้งครับป้องกันหน้าและป้องกันหลังทางนั้นข้างหน้านะครับผมเดี๋ยว ย้ายนะครับตรงนี้มาไว้ข้างบนดีกว่าไว้ตรงนี้จ้าอย่าเพิ่งเดินหนีมาทำงานก่อนโบกเข้าไปนะครับผมโอเคครับผมตัวนี้ยืนข้างหลังตัวนี้ยืนข้างหน้านะครับอาณาจักรเราก็ดูจะปลอดภัยขึ้นมานิดนึงนะครับผมส่วนฟาร์มด้านหลังเป็นยังไงบ้างต้นไม้ปลูกรัวๆข้าวปลูกรัวๆนะครับส่วนเรื่องของอาหารตอนนี้เผลอแป๊บเดียวสี่สิบห้าแล้วหกสิบสามคือยังไงนะครับมันดูขึ้นขึ้นลงลงแกว่งๆมากเลยตอนนี้หรือว่าคนมาผลิตขนมปังไม่ทันครับรู้สึกว่าเหมือนคนเขากิน wheat กันก่อนนะครับผมแทนที่จะเป็นขนมปังมันเลยลดค่าอาหารไวมากเอาคนอีกคนมาทำขนมปังดีไหม จริงๆมันก็เพิ่มขึ้นนะครับเพียงแต่มันลดลงไวสุดๆเลยโอเคนะครับผมจากที่เราศึกษาดูงานเนี่ยจะเห็นได้ว่าขอบของมุมบ้านนะครับผมหรือมุมปราสาทของเรานะครับผมมันต้องสร้างด้วยเอ่อตัวอิฐนะครับผมซึ่งเราไม่ได้ลอกเราศึกษาเรามาต่อยอดนะครับผมว่าแล้วอิฐเหมือนเราจะมีอยู่ตรงนี้พอดีนะครับผมลากมาแมะโอเคนะครับผมจากนั้นก็ทำการสูบสูบ วางวางโอ้ว้าวดูเดินขึ้นมาทันทีเลยไม่ได้ลอก <laughs> นะครับผมโอเคครับทำครบทั้งสี่มุมเลยแล้วกันต่อขึ้นมาให้สูงทั้งสามชั้นก็ได้มั้งอย่างนี้นะครับผมแล้วก็จะได้ทำหลังคาขึ้นมาโอ้โหดูดีมีระดับนะครับผมตอนนี้ได้ได้สามมุมนะครับมุมที่สี่เราจะไปทำโอเคได้ครบทั้งสิ้นสี่มุมนะครับผมถ้างั้นตอนนี้ควรจะทำหลังคาไหมอ๋อ จากภาพที่เห็นนะครับผมเขาต่อทั้งสิ้นหนึ่ง สอง สามบล็อกแล้วก็มีชั้นที่สี่แล้วก็ชั้นที่ห้านะครับเพื่อทำเป็นหลังคาเราไม่ได้ลอกนะครับผมก็เลยศึกษา ไอ้นี่มันปลูกไม้ช้ามากเลยครับผม <laughs> อยากจะเอาไม้มาใช้งานนะแต่รู้สึกว่าไม้มันให้มาแบบว่าให้ไม้มาน้อยจริงๆอ่ะ เอ๊ะหรือว่าเราจะเอาดินมาใช้ดูอ๋อนี่นะครับผมเป็นไม้แต่ว่าเป็นแบบว่า wood นะครับผมยังไม่ได้ทำการแปรรูปอ๋อเข้าใจแล้วครับผมต้นไม้นะครับเกิดหยิบต้นไม้ดิบๆมานะครับผมมันจะเป็นกลายเป็นแค่ในส่วนของ wood เออ log template นะครับผมซึ่ง log template เนี่ยมันจะไม่ได้กลายเป็น plank ครับมันก็จะกลายเป็นแค่ต้นไม้โง่ๆครับเกิดเราต้องการให้มันเป็น plank หรือว่ากลายเป็นแผ่นไม้นะครับผมเราก็ต้อง craft นะครับผมตรงนี้ขึ้นมาเอานะครับผมตรงนี้มาวางปั๊บแล้วก็ต้องการในส่วนของ plank นะครับผมก็ craft ขึ้นมา หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ จนกว่า log template จะหมดนะครับผมตอนนี้ได้ส่วนของ plank นะครับผมมาทั้งสิ้นสองร้อยหน่วย ก่อนจะเริ่มแล้วก็แล้วแต่นะครับผมไปปิดนะครับไอ้จุดที่เรารู้สึกว่าแบบว่าโมโบโบให้มันจบนะครับผมเอาออกนะครับผมทำให้มัน plank ให้มันเรียบร้อยซะอ่าฟิน ปิดครบนะครับผมตอนนี้อยู่ที่ว่าเรามาต่อนะครับผมให้ตรงนี้เป็นสามชั้นดีกว่ามั้งแล้วก็ทำเป็นชั้นด้านบนขึ้นไปอย่างนี้โอ้เริ่มดูเป็นระดับแล้วครับผมเริ่มมีรูปร่างขึ้นมาแล้วนะครับผมโอเคครับได้หนึ่งมุมแล้วถ้าเกิดมองจากด้านนอกจะเป็นแบบนี้นะครับอ่าสวยงามตะการตานะครับผมมันเป็นอย่างนี้นี่เองมาทำให้มันครบครบ เฮ้ยนายนายเหยียบให้เราหน่อย <laughs> ต่อมาจะถึงนี่แล้วมาแป๊บนึงครับขอยึดธนูก่อนได้ไหมอ่ะยึดธนูก่อนนายไปทำหน้าที่อย่างอื่นก่อน ไปใส่หัวไป <laughs> ปึ๊บปึ๊บโอเคครับได้หน้าที่สองแล้วครับทำให้ครบสี่มุมแล้วกันนายจะหลบหรือไม่หลบนายจะเอาไงกับเรา <laughs> หันไปเก๋ากับลูกน้องครับนายจะเอาไงกับเราทำไมนายไม่หลบงั้นยึดธนูนะยึดนี่นะใส่หัวไปซะ นะครับผมตอนนี้มีคนว่างงานสองคนนะครับผมเดี๋ยวค่อยตั้งในส่วนของสัดส่วนส่วนสูงใหม่นะครับผมแล้วก็ค่อยเอามาทำงานแล้วกันฟ้าเริ่มมืดแล้วด้วยนะครับผมโอเคครับผมได้ในส่วนของตัวบ้านนะครับผมตัวปราสาทเราค่อนข้างดูดีเลยนะครับผมทั้งนั้นอยู่ที่ว่าทำทางขึ้นจากทางไหนดีเพราะว่าคนเราน่าจะขึ้นไม่ได้งั้นขึ้นจากทางนี้ก็ได้ครับหนึ่ง สอง สามทางนี้โอเคครับผมเกิดเราจ่ายงานเรื่องของธนูให้เขาได้ขึ้นมาข้างบนได้โอเค ดูดีกว่าที่คิดแฮะ ตอนนี้เริ่มมืดแล้วนะครับผม ซอมบี้น่ากำลังจะใกล้มาแล้วก็จ่ายงานนะครับผมวางในส่วนของคันธนูนะครับผม ไว้ตรงจุดนี้แล้วก็จุดนี้นะครับผม เกิดซอมบี้เข้ามาทางด้านหน้าด้านหลังนะครับก็โจมตีได้ทันที ระหว่างนี้ดูมืดนิดหน่อยครับ เดี๋ยววาง torch เพิ่มเติมดีกว่ามั้ง จะได้สว่างสว่าง เริ่มดูเป็นรูปเป็นร่างมากขึ้นนะครับผม วาง torch ไว้ทั้งสิ้นสี่มุมนะครับผม เอาตก ฮึบ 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 วาง torch นะครับผมสี่มุมตอนนี้ดูสว่างยิ่งขึ้นนะครับ สังเกตว่าตัวหน้าทำการป้องกันซอมบี้ยังไง อู้หูแม่นหลาย ข้างหลังก็ยิงนะครับผม ตอนนี้คิดว่าซอมบี้น่าจะเข้ามายากมาก ควรจะมีทั้งหมดสี่มุมไหม จริงๆคิดว่าสี่มุมประชากรต้องเพิ่มอีกสองคนน่าจะเยอะกว่าความจำเป็นนะครับผมสองคนตรงนี้นะครับผม คนหนึงตัดไม้ คนหนึงปลูกข้าว คนหนึงอบขนมปัง น่าจะกำลังสวยนะครับผมตอนนี้ เดี๋ยวระหว่างนี้ทำการปูพื้นก่อนดีกว่าครับ พี่น็อตมาเสริมเหลี่ยมนะครับผมหลังจากบล็อกที่สามขึ้นมาบล็อกที่สี่นะครับผมต่อเป็นอิฐนะครับขึ้นอีกนิดนึงครับจะได้ดูมีระดับยิ่งขึ้นนะครับผมพูดถึงว่าเราทำบันไดทางขึ้นแค่ทางเดียวเราจะขึ้นต้องไปขึ้นจากข้างหลังบ้านมาดูลำบากลำบากไงก็ไม่รู้เนาะเดี๋ยวขึ้นจากทางหน้าบ้านไม่มีตรงไหนที่ขึ้นง่ายๆเอาตรงนี้แล้วกัน อาจจะเสียฮวงจุ้ยหน่อยครับไม่เป็นไรครับบ้านเราเองนะครับผม โอเคครับขึ้นจากทางนี้บับบับบับนะครับผมง่ายๆโอเคครับ experiment อันต่อมานะครับผมขุดหลุมครับประมาณสองบล็อกนะครับผมให้ซอมบี้ร่วงลงไป หล่นไหม เย้ ขึ้นได้ไหม วายกาก โอ้หล่นไปตายเลยเหรอ เหมือนจะตายเลยฮะฉะนั้นจริงๆแล้วไม่ต้องทำกำแพงก็ได้มั้งแค่ขุดนะครับสองบล็อกไว้รอบบ้านซอมบี้ก็เข้ามาได้แล้วแม่เรื่องง่ายๆแค่นี้เราไม่คิดเดินไปไกลหน้าเราจะมาแล้วใช่ไหมโอเคครับขุดขุดขุดเอาธนูขึ้นมายิงง่ายกว่านะครับผมแต่ไม่เป็นไรครับอยากลอง มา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 ตัวที่หนึ่งอ่ะมีฉลาดมีซิกแซกแป๊บนึงนะครับผมจะเล่นเกมกับเราใช่ไหมอ่าโอเคหล่นมาตาย <laughs> เพื่ออะไรนะครับผมหันไปยิงก็สิ้นเรื่องละมานี่มานี่มานี่นายจะฉลาดเกินไปละห้ามซิกแซกนะ อ่า อ่าขึ้นมาทำไม <laughs> ขึ้นมาทำไมหันมาช่วยยิงก่อนเร็วนะครับผมลืมพกธนูติดตัวมาด้วยผลของการเล่นซนนะครับผมสุดท้ายที่ขุดขุดไปก็ต้องมาโบกให้ที่เดิม <laughs> ไม่งั้นมันจะดูไม่สวยนะครับผมโอเคครับซอมบี้เจอแดดล้มมาแล้วตอนนี้นะครับ wheat โตถ้าจะเต็มที่มากๆนะครับผมอย่างน้อยวันนี้อาหารน่าจะพอมีอยู่นะอยากได้คนมาช่วยอุ่นขนมปังอีกสักคนจังเพราะรู้สึกว่าคนเดียวอุ่นขนมปังไม่ทันกินอ่ะเอาไหมอีกสักคนหนึ่งแล้วกันมาตอนนี้นะครับมีลบหนึ่งนะครับเพราะคนที่ยังไม่ได้จ่ายงานให้ทั้งนั้นไม่เป็นไรครับประชากรอีกสักคนหนึ่งถ้าอุ่นขนมปังไวๆน่าจะพอยื้อไหวอยู่นะครับผมตอนนี้ถ้าอย่างนั้นนะครับผมแล้วเราต้องสิ้นหนึ่งสองสามเหมือนจะคราฟเตียงมาเพิ่มอีกสองนะครับถ้างั้นก็โบกไปอย่างนี้แล้วกันปั๊บ ปั๊บ จะได้ผัวได้เมียกันแล้วคราวนี้เลยครับผมนอนชิดขนาดนี้แล้วก็ banner two นะครับผมขอประชากรเพิ่มอีกหนึ่งคนแล้วกันโบกอาหารเหลือสามสิบงานเข้าแล้วครับทีนไก่หน้าผากถ้าคืนนี้ไม่รอดนี่สบายแน่ๆนะครับผมหนึ่งคนที่เหลือนะครับกำลังไปทำหน้าที่อุ่นขนมปังใช่ไหมอบขนมปังโอเคครับโดดขึ้นมาปุ๊บ เออเหมือนต้องการ wheat ฮะคนยังไม่เอา wheat มาเสิร์ฟเหรอโอเคครับเดินมาหยิบแล้วแล้วก็ทำการอุ่นขนมปังสองคนน่าจะพอช่วยได้อยู่มั้งตอนนี้โอ้อาหารนะครับเริ่มเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเลยฮะตะกี้ห้าสิบกว่าขึ้นมาเจ็ดสิบสองละโอเคครับคิดว่าตอนนี้อาหารน่าจะพอปล่อยให้ลอยตัวได้แล้วนะครับผมถ้างั้นเดี๋ยวมาก่อสร้างนะครับเรื่องของปราสาทที่เรา create ขึ้นมาเอง อยากจะตบหน้าตัวเองนะครับผมเรา create ขึ้นมาเองครับไม่ได้ก๊อปใครมาเลยนะครับผมปราสาทหลังนี้แหละโอ้โอเหมือนก้อนอิฐจะหมดฮะเห็นไหมครับผม stone brick นะครับหรือว่าหินอิฐนะครับมันจะหมดแล้วเหลือแค่หกอันเองวางได้เต็มที่น่าจะแค่ไม่อีกไม่กี่ช่องเองฮะหนึ่งสองสามหมดแล้วครับผมอยู่ที่ว่ารู้สึกว่าก้อนอิฐล่าสุดรู้สึกว่าต้องไปขุดจากใต้ดินฮะยังไม่ได้ทดสอบในส่วนของ miner เลยครับว่า miner เล่นยังไง เมื่อกี้เราขุดไว้ตรงไหน <laughs> ขุดไว้เสร็จสรรพนะครับผมอ้อใช่ทางซ้ายสิจากคลิปที่แล้วพี่น้องไม่เคยบอกไว้ใช่ไหมครับว่าเกิดจะทำเหมืองเนี่ยจะเอาหลุมนี้เป็นหลุมหลักนะครับในการทำเหมืองซึ่งก็ไม่รู้ว่าขุดลงไปแค่ไหนนะครับผมถึงจะลงไปเจอส่วนของอ๋อนี่หรือเปล่าหินปึ๊บอ๋อได้ครับผมถูกต้องถ้าอย่างนั้นนะครับเดี๋ยวลงไปขุดเอาแล้วกันทำไมเสียงหินฟังดูแหม่งๆแน่ใจนะว่านี่เสียงหินได้มาทั้งสิ้นสิบเอ็ดอันนะครับผมหมอยถ้าเกิดมา craft เองนี่สงสัยจะช้าน่าดูนะครับผมเนี่ยเออพูดถึงถ้า miner มาทำ miner ทำงานยังไงอะครับแล้วแล้วเราจะขึ้นมายังไง โดดอย่างนี้ขึ้นไปอย่างนี้ขึ้นไปอย่างนี้ขึ้นไป อย่างนี้ขึ้นไปโอเคครับผมได้มาที่สิบเก้าก้อนนะครับเดี๋ยวลองต่อมาครบๆก่อนละกันอู้อาหารขึ้นมาหนึ่งร้อยยี่สิบแล้วครับผมคิดถูกจริงด้วยนะครับผมที่ให้มีคนอุ่นขนมปังนะครับจำนวนสองคนพี่น็อตมองว่าไออันเนี้ยเขาทำให้บ้านดูขี้กาก ไอแท่นขึ้นสามอันเนี่ยเอาออกดีกว่ามั้งให้ไปขึ้นจากด้านหลังก็ได้ครับผมเอามาให้ดูดีขึ้นมานิดนึงขึ้นจากด้านหน้าดูขี้กากมากเลยอะในเมื่อเรามีทางขึ้นทางขวาแล้วเปลี่ยนมาทำทางขึ้นทางซ้ายได้ไหมอ๋อไม่ได้ครับบังหน้าต่าง เอายังไงดีงั้นหน้าต่างครับขยับมาทางนี้แล้วกันโอเคครับผมอย่างน้อยก็ขึ้นทางซ้ายก็ขึ้นทางขวานะครับผม wheat ยังไงบ้างครับ wheat หมดเกลี้ยงแต่ว่ามีคนงานสองคนนะครับที่ไม่สามารถอุ่นขนมปังได้ wheat โตไม่ทัน <laughs> เอายังไงดีนะครับผมเออเรื่องงานขนมปังเหลือเหลือแค่คนเดียวครับผมตอนนี้ อยากลองทดสอบเรื่องของ miner จังอะอ่าถ้าเกิดเรานะครับผมตั้งธงให้คนมาเป็น miner คนใดคนหนึ่งได้ไหมบอกว่าให้ทำการกด layer ที่จุดสิ้นสุดของโลก จุดสิ้นสุดของโลกเหรอมันอยู่ตรงไหนอ่ะแป๊บนึงนะครับผมตอนนี้มีคนหนึ่งคนว่างงานนะครับอยากลองดูว่าเขาจะเป็น miner ได้หรือเปล่ามี pickaxe แล้วครับอันหนึ่งครับอย่างน้อยคิดว่า miner น่าต้องการจะใช้ ลองดูนะครับผมว่าถ้าเกิดเราลงไปตรงจุดหินเนี่ยสามารถทำงานได้ไหมเดี๋ยวพี่น็อตขอเคลียร์พื้นที่ตรงนี้ไหมให้มันลึกกว่านี้หน่อยดีกว่า โอเคครับเริ่มเคลียร์เรื่อยๆนะครับผมลองดูนะครับผมว่าที่พื้นที่สิบคูณสิบนะครับผม miner เขาทำงานยังไงนะครับผมรู้สึกไม่ชอบบรรยากาศเวลาอยู่ในถ้ำเลยครับผมมันดูปวดหัวอึดอัดไงก็ไม่รู้อ่ะ เดี๋ยวโยนงานให้ miner miner ทำงานต่อดีกว่าครับผมไม่ต้องสิบคูณสิบก็ได้ถือว่าลองดูก่อนครับไม่เสียหายอะไร นี่เสียงอะไรฝนตกเหรอ อยู่ข้างล่างไม่รู้เรื่องเลยยังไม่มืดใช่ไหมซอมบี้ยังไม่บุกใช่ไหม ยังนะโอเคครับพะวงไปเองมืดละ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 ครับรีบขึ้นมาเฝ้าบ้านก่อนดีกว่าครับหมดวันพอดีครับขึ้นมายังลองยังคงงงๆอยู่กับระบบนะครับผมแต่รอทำตอนฟ้าสว่างครับตอนนี้มองไม่ออกครับซอมบี้เริ่มบุกแล้วด้วยอาหารมีทั้งสิ้นหนึ่งร้อยห้าสิบแปดนะครับคิดว่าอย่างน้อยก็น่าจะอยู่รอดได้แล้วนะครับผมสำหรับประชากรจำนวน เจ็ดแปด คนเนี่ย เอ๊ะเมื่อกี้นายยิงว่าวใช่ป่ะได้ยินเสียงเหมือนนายยิง นายว่าวเขาเป็นด้วยเหรอ เห็นยิงแม่นตั้งหลายนัดครับเมื่อกี้มายืนจ้องมันอยู่พักหนึ่งเอาว่าวเฉยเลยเหมือนเจ้านายมายืนจับผิดลูกน้องครับลูกน้องมันเก่ง ยิงไม่ถูกนะครับผมนายจะยิงโดนมันไหม เราเห็นอยู่นะ ถ้านายยิงว่าวนายโดนไล่ออกเลยนะ ยืนกดดันครับเป่าลมใส่หูมัน <laughs> นายจะยิงว่าวไหมอ๋อยิงแม่นครับนายไม่โดนไล่ออกครับส่วนไอ้นั่นก็มีแววโดนไล่ออกสูงมากนะครับบางอาจยิงว่าว น่าน <laughs> โดนลงมาจากบ้านตัวเองเลือดเหลือห้าสิบเจ็ดเอาจริงดิแล้ว regen เลือดยังไงอ่ะเราสามารถกินข้าวได้ไหมอ่ะ มันยังมีแร่หลายตัวนะครับที่เรายังขุดหาไม่เจอฮะ furnace ก็ยังไม่เคยวางเลยอะลองดูก็ได้ครับว่า furnace เกิดวางแล้วจะเป็นยังไงมันมีคนหนึ่งคนที่กำลังว่างงานพอดีครับเอา furnace วางในส่วนของแถวแถวอ่ะลองดูที่มุมนี้ก่อนก็ได้ครับ furnace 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 ไม่ใช่ oven จ้ะ furnace วางประมาณตรง นี้ปักนะครับผมอยู่ที่ว่า furnace คนมันจะทำงานกันยังไงเนี่ยสิอันนี้เริ่มเดินมาที่ furnace นะครับผม เขากำลังทำการ เปลี่ยนหินเหรอเดี๋ยวลอง นี่คืออะไรอะครับผมอ๋อต้องการแร่หินแร่ทองแดงแร่เหล็กเหรออ่าอ่าอ่าแล้วต้องไปหาที่ไหน <laughs> วันนี้แร่หลายตัวยังขุดไม่ถึงเลยนี่คิดว่าเขาจะครอบคลุมแล้วสิปรากฏว่ายังมีอีกหลายสิ่งที่ยังไม่รู้แฮะ ดังนั้นเดี๋ยวลองทดสอบในส่วนของนี้ก่อนก็ได้ครับไอ้นี่ถอดออกมาก่อนถอดมาขอยืมแป๊บนึงปุ๊บนะครับผมขอทดสอบในระบบของ miner ก่อนว่าเกิดจะให้มันขุดพื้นจริงๆเนี่ยต้องใช้ยังไงบ้างในคำสั่งของเอ่อ miner นะครับผมมันบอกว่าให้ลงไปที่ bottom of the world นะครับผมเห็นไหม bottom layer of the world หมายความว่าต้องลึกกว่านี้แหละถึงจะเจอเดี๋ยวลองดูนะครับผมว่าถ้าเกิดเราลงไปลึกกว่านี้มันจะเจออะไรหรือเปล่าลงไปข้ามบันไดไปก็ได้ครับก็ไม่รู้เหมือนกันว่าใช่หรือเปล่านะแต่เคยเห็นคนเล่น Minecraft เขาเล่นกันอย่างนี้อยู่ แล้วจะขึ้นมาถูกไหมเนี่ยตอนนี้ที่เจอนะครับยังเจอเป็นแค่พวกหินอยู่นะครับผมยังไม่เจออย่างอื่นเลยนี่คิดว่าลงมาลึกแล้วเนี่ยดูจากบันไดเห็นไหมหรือนี่ถือว่าระดับ basic ปกติยังคงได้แต่พวกเออแร่หินธรรมดานะครับผมยังไม่เจออย่างอื่นเลย ตรงนี้นะครับผมไม่แน่ใจว่าคืออะไรนะครับแต่ขุดไปต่อมากกว่านี้ไม่ได้เห็นไหมไม่หายไปอะลองดูสิครับถ้าเกิดเรามาในจุดที่เขาบอกเป็น layer of the world จริงๆอ๋อใช่ครับตรงนี้เหรอต้องการ pickaxe เหรอ pickaxe ก็อยู่ตรงนี้คืนขึ้นไปอย่างนั้นปั๊บไม่แน่ใจนะครับว่ากว้างกว่านี้ได้หรือเปล่าเดี๋ยวลองดูซิถ้าเกิดทำให้กว้างกว่านี้มันสามารถวางได้กว้างขึ้นไหม miner two นะครับผมไม่ได้ฮะเหมือนมันจะลงแค่เหลี่ยมใดเหลี่ยมหนึ่งไปเลยบล็อกคิดว่าตอนนี้น่าจะมีใครคนใดคนหนึ่งนะครับผมลงมาเป็น miner นะมันมีคนขึ้นมาทำงานนี่ครับจากเมื่อกี้คนที่บอกว่างงานหนึ่งคนตอนนี้คนหนึ่งคนมาทำงานแล้วผิดถูกไม่รู้นะครับผมระหว่างนี้เดี๋ยวขอวางในส่วนของ torch นะครับผมให้มันสว่างขึ้นแล้วกันปั๊บ ปั๊บนะครับผมอย่างน้อยก็จำไว้ว่าลงมาจากรูนี้นะครับผมก็จะมาเจอเหมืองเอาลงขึ้นมายังไงขึ้นมาอย่างนี้สินะโอเคครับเดี๋ยวขอขึ้นไปก่อนไม่ค่อยชอบบรรยากาศใต้ดินเลยครับมันดูยังไงยังไงก็ไม่รู้ <laughs> รู้สึกแปลกๆนะครับผมไปขึ้นหาแสงสว่างต่อดีกว่าโอเคครับผมเราจำได้เราจ่ายงานนะครับน่าจะมี miner หนึ่งคนนี่นะ miner ไปไหนจ้าใช่นี่หรือเปล่า ใช่นี่ไหมนายจะไปขุดเหมืองใช่ไหมจะได้เดินตามไปสำรวจชีวิตนายว่านายทำยังไงตามติดชีวิต ปื๊ดปอดแปดปาดปีดปูดครบแปดคนพอดีไอ้ป๊อด <laughs> ไล่นิ้วก่อนนะครับผมมีอ๋อมีเจ็ดคนนะครับผมปื๊ดปอดแปดปาดปีดปูดเป็ดแล้วยังเป็นแค่ไอ้เป็ดนะครับผมไอ้โป๊ดยังไม่มานะครับผมตอนนี้ไปไปดูดีกว่าครับตอนนี้ไอ้เป็ดมันเอาหายไปเป็ดหายไปไหนละ เอาเผลอแป๊บเดียวเป็ดลงไปนู่นแล้วเหรอ เป๊เหมือนจะลงไปขุดหินนะครับผม ดูซิว่าเป๊จะส่งอะไรคืนมาให้เรากำลังขุดในส่วนของก็แค่แร่หินธรรมดานี่หว่า ถ้าเขาขุดหินได้แล้วพวกแร่ทองแดงแร่เหล็กแร่อะไรพวกนี้อยู่ตรงไหนอ่ะหรือว่าไม่ใช่พื้นที่ตรงนี้ครับต้องไปหาพื้นที่ตรงอื่นเผื่อจะสุ่มๆเจอใต้ดิน แสดงว่าจุดนี้นะครับยังไม่ใช่จุดที่จะมีพวกเหล็กหรือว่าทองแดงหรือว่าทองคำนะครับผมเพราะว่าในจุดนี้นะครับในคราฟเนี่ยมันบอกนะครับผมมีของบางสิ่งบางอย่างต้องใช้ในส่วนของเหรียญทองนะครับผมในการสร้างหรือในการซื้อ เช่นร้านค้านะครับผมสามารถที่จะซื้อพวกเมล็ดพันธุ์ต่างๆได้ แต่ไม่แน่ใจนะครับผมว่าการจะหา gold coin นะครับผมหรือว่าเหรียญทองเนี่ยต้องหาที่ไหนนะครับผมเนี่ยอย่างของถ่านหินเนี่ยก็ยังหาไม่เจอเหมือนกัน แต่ในเมื่อตอนนี้นะครับผมเรามีแร่อิฐเยอะขนาดนี้นะครับผมไม่ต้องคิดอะไรมากครับ ก็มาตกแต่งบ้านสิจ๊ะ เหมือนอย่างที่เราเห็นนะครับผมจากตรงนี้นะครับผมเขามีเล่นระดับนิดหน่อยด้วยนะครับผมเราก็แค่ศึกษาเรามาต่อยอดนะครับผมวางแมะวางแมะครับไม่ใช่ copy และ paste นะครับผมเขาเรียกว่าศึกษาเรามาต่อยอดแม่ดูไประดับขึ้นมานะครับผมถอยมองแต่ด้านโน้นอ๋อดูดี ดูแสงอาทิตย์ข้างหลังสิมันช่างงดงามเหลือเกินนะครับผมจะทำให้รอบๆเลยแล้วกันโอเคครับผมตอนนี้นะครับได้เข้าเหลี่ยมเข้ามุมหลกมาบาดเจ็บอีกแล้ว <laughs> ทำไมน็อตไม่เคยจำเลยวะนะครับผมโดดแค่นี้เลือดเหลือเมื่อกี้เท่าไหร่นะอ๋อเลือดก็ regen ตัวเองเหรอเนี่ยเพิ่งรู้ต้องต่ำกว่าห้าสิบถึง regen มั้งครับสูงกว่าห้าสิบขึ้นไปไม่ยอม regen โอเคเข้าใจครับผมเป็นไงดูดีใช้ได้ใช่ไหมตอนนี้ครับผมนี่ถือว่าเป็นที่นอนหลักแล้วกันนะครับผมและอนาคตข้างหน้านะครับพวกห้องเก็บเครื่องมือหรือว่าห้องแบบว่าอบของและพวกต่างๆนานามันจะไม่ได้มาขี้หมูขี้หมาทำนอกบ้านนะครับผมเดี๋ยวจะแยกส่วนนะครับผมให้พวกเอ่อพวกเตาอบหรือว่าเตาหลอมก็แล้วแต่นะครับเก็บในส่วนเป็นต่างหากเช่นในบ้านอีกหลังไปเลยแบบเป็น storehouse อะไรพวกนี้นะครับผมในการเก็บเครื่องมือต่างๆอาหารตอนนี้คิดว่าน่าจะบริหารอยู่นะครับผมหนึ่งร้อยแปดสิบสามครับไม่ลดลงไปมากกว่านี้และกำลังเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับผมทางนั้นนะครับผมเมื่อกี้ตี torch ออกไปนะครับผมขอวาง torch เพิ่มเติมไปจะได้ครบปั้งนายเราจ้องนายอยู่นะ นายยิงแม่นมากเลย <laughs> ก็เรียกว่ามายืนกระซิบข้างหูนะครับผมโอเคเรียบร้อยนะครับผมโดยรวมถือว่าดูดีมากนะครับผมเหลืออย่างเดียวครับคือหลังคาไว้คุ้มกะลาหัวครับที่ยังไม่มีมาไล่ทำยาวๆทำไมรอบนึงใช้เวลานานจังวะ <laughs> นี่วนมานะครับผมเพิ่งจะได้แค่สามหน้าเองโอเคครับเพิ่งได้แต่ขอบ <laughs> และยังไม่ถึงไหนเลยเอามาเอ๊ะเคยเห็นคนเขาถอยหลังทำกันหรือเปล่าวะอ๋อทำอย่างนี้ก็ได้มั้งอ่ะหล่นอีกแล้วอ๋อเขาเรียกว่าฉลาดกันไปเรื่องแล้วครับผมยืนทำข้างล่างซะก็ที่เรื่องไปกระเถิบกระเถิบข้างบนอ๋อไวขึ้นมาตั้งเยอะนะครับผมเขาเรียกฉลาดก็อีกเรื่องนึงแล้วแหมแล้วหยาบๆนะครับผมไม่ต้องอะไรมากครับยังไงต่อมันก็เยอะอยู่ดีเอาเอาเยอะๆมั่วเกินโอ้โหนี่เพิ่งจะครึ่งบ้านเองนะเนี่ย <laughs> ครึ่งบ้านไม้จะหมดแล้วเมื่อกี้ไม้มีเยอะมากคุมธงได้พอดีครับ โอเคบล็อกสุดท้ายบอกโอเคนะครับผมตอนนี้บ้านดูเป็นรูปเป็นร่างเรียบร้อยนะครับผมดีมากมีหลังคาทุกอย่างนะครับผมทุกคนตื่นนอนพอดีนะครับผมโอเคอ้าวแล้วลืมทำทางขึ้น <laughs> อะไรของน็อตวะเนี่ยแป๊บนึงนะครับผมควรจะมีบันไดในบ้านไหมแต่จริงๆมันเดินออกไปนอกบ้านน่าขึ้นได้เหมือนกันนะครับผมมันไม่จำเป็นหรอกอู้ดูดีอะข้างบนนี้พื้นที่ใช้สอยเพียบเลยนะครับเนี่ย ว้าวถ้าอนาคตเกมอัปเดตนะครับผมใส่น่าจะมีพวกพลดาบพลอะไรพวกนี้ด้วยเนี่ยซอมบี้น่าจะมีอีกหลายระดับเลยฮะแล้วเราก็จะทำสิ่งผิดซ้ำเดิมนะครับรู้ว่าตกไปก็เจ็บ แต่มันฟินนะครับผมอยู่ที่ว่าเออเหลือแค่รั้วตรงนี้ฮะไม่ค่อยก่อขึ้นคลิปหน้าก็ได้มั้งคลิปนี้ตอนนี้บ้านที่ต้องการนะครับเป็นรูปเป็นร่างแล้วมาเปิดเทียบกับตรงนี้นะครับโอ้ยดูดีอ่ะดูดีเป็นพิเศษรู้สึกภูมิใจนิดๆนะครับผม โอเคครับผมถือว่าเป็นรูปเป็นร่างใช้ได้ถ้างั้นเดี๋ยวจบคลิปกันดีกว่านะครับผมสำหรับ Colony Survival นะครับในคลิปนี้อาจจะมองเหมือนสั้นแต่นี่เล่นมาเกือบชั่วโมงนะครับเนี่ยตัดไปน่าจะเหลือไม่เท่าไหร่นะครับผมโอเคครับผมอ่าจบสักทีครับคลิปนี้ถึงเราทำมีอะไรบ้างก่อสร้างรั้วก่อสร้างบ้านก่อสร้างเป็นป้อมปราการเล็กๆลงไปทดลองเออทดสอบขุดเหมืองนะครับผมได้มีอีกหลายสิ่งหลายอย่างแรกหลายชนิดที่ยังไม่เจอนะครับผมเรื่องของเอ่อพืชจำพวกแฟลกนะครับผมที่ยังหาไม่ได้ว่าอยู่ตรงไหนนะครับผมโอเคสำหรับ Colony Survival นะครับผมในคลิปที่สองขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับผมเกิดใครดูจบและชอบซีรีส์นี้กันนะครับผมช่วยกันสักนิดครับเลื่อนลงไปกดไลค์ให้รู้ว่าคุณยังคงติดตามซีรีส์นี้อยู่และผลักดันมันต่อไปใครอยากแชร์ให้เพื่อนดูนะครับปุ่มแชร์อยู่ข้างล่างอย่าลืมคอมเมนต์สิ่งที่คุณอยากจะให้ทำหรือว่าแนวคิดแปลกๆใหม่ๆหรือไอเดียที่อยากให้ลองสร้างฐานสร้างบ้านสร้างป้อมปราการนะครับแปลกๆเท่ๆลองดูได้นะครับผมเรายินดีทำอยู่แล้วอย่าลืม subscribe รูปกระดิ่งนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับไปครับบ๊ายบายสวัสดีครับผมเย้